โอเคครับคนดูคลิปนี้อยู่กับ ROV เรามาลงแรง ROV กันอีกแล้วมาดูกันคลิปนี้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าเราเอาเวเลสมา offlane นะเกมนี้ ก็มาดูกันนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะเวเลสบอกตรงๆนะผมใครมาดูใหม่ฝากกดไลค์กดตามกดคอมเมนต์อะไรไว้ได้หนึ่งอย่างด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคมาดูกันเกมนี้จะไหวหรือเปล่า เวเลสเจอกับ Wonder Woman นะครับผมจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ Wonder มันดูดเลือดหรือเปล่าวะไม่มีมั้งไม่ออกแล้วกัน โอเคไหมเกมนี้ หวดไปโอ้โหไม่โดนจบเลย โดนได้โย โอ้ยตีหนึ่ง
ไปปะล่าง
โอ้โห รีบกด EQ ไปว่ะ ไม่เล่นเวเลสนาน
แครี่เล่นในกันนะครับ
รีบกด EQ ไปหน่อย
แฟ งมันไปสองนะอีกบไปด้วยมันไปเยอะเลย
เอา
วันเดอร์ขึ้นกลางว่ะ
เรียบร้อย บนแห้งไปแล้วหนึ่งเฟิร์สบุต First Boost
น่าจะรอด น่าจะรอดมา รอดมาหน่อย เมมันเห็นนะเม
โอเคสวยงาม สวยงามครับทุกคน
เมลงล่าง
พี่ลงมาแล้ว
แป๊บหนึ่ง ระวังนะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ได้เติมนะ
กบอยู่ก่อน
เมื่อกี้เพนเกือบได้นะ
กบอยู่บน เมื่อกี้หนูเห็นกบอยู่บน
กำลังขึ้นไปเติมนะครับตรงนี้นะ แครี่พยายามเล่นใน กบไปแล้ว
โอเคผมไปเติมบ้างดีกว่าผมเคลียร์เว็บเสร็จละ
ปลาตกบนนะ ปลาสี่นะ
เอา เดี๋ยวเติมแค่ประมาณตรงนี้พอ เล่นได้ก็จะเล่นให้สุดเลยเพราะว่ายังไม่4 นาทีนะป้อมไม่น่าแตก
อยู่สูงได้ไงคะ
กบท่าหนึ่งนะ
ลวงหนึ่ง มังกรก่อนแล้วกัน
ดูวันเดอร์จะมาป่ะนะพี่ ขวามือ
วันเดอร์มาฮะ
ไปโซนให้นะ
วันเดอร์มา
แครี่ยิงเบ้า
เอสุเจ็บอยู่นะ
ไปเลย กบไป
หนูกลับแล้วนะกลับแล้วนะ
เฮ้ยสวยเพนได้เอสุด้วยป่ะ
มีกบอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นกบอยู่ตรงนี้
ตึงจัด โอเคผมเล่นพอละกลับไปเล่นตัวเองดีกว่า เล่นพอละ แค่นี้ก็เกินพอ แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะฮะ เลือดเราโลกว่าวันเดอร์แล้วก็เก็บเลือดหลังป้อมก่อนแล้วกัน
เราได้
ผมจะเก็บเลือดหลังป้อมแล้วก็ไปตี
เอา นี่วะ
พวก monster ป่านะเฮ้ยเจอวันเดอร์ซัดเลย ulti แล้วนะ
เบรกขึ้นบนนะแฮร์รี่ระวังด้วย ผมเชี่ยจะตาย ถอย
โอ้ยอาทิก จบ ผม warp ดีกว่า ไม่น่าไล่ต่อละ
เอ้ยไม่ถึงมันว่ะ
ขอ warp เลยแล้วกันไม่น่าไล่ต่อ
กลางกลางกลาง
ดูทรงการไล่ไม่ค่อยดีนะ
ผมไปเคลียร์บนบนไม่ทัน
เมื่อกี้ ผมว่าผมเอาตัดเลือดมาออก ไม่ออกดีกว่าวะผมว่าออกไม่น่าคุ้ม มีแฮตทริกตัวเดียว เด้งเลือดแรงๆก็น่าจะ
มันเอา dark อยู่แน่เลยพี่เอ้ยกบอยู่ใกล้ๆเพจ
ปล่อยมัน ปล่อยมัน เอสุหายว่ะ
กำลังขึ้นไปบน
เอาไปเอาไปไปโซน
น่ากลัวน่าจะ
มันกำลัง ที่อยู่กลางสี่
กลางสี่นั่นแหละ
กบน่าจะรวบ
กลางสี่
แฮร์รี่ไปเอาอันนี้นะครับเอาทีมเลย
ไม่ถึง ช็อตเมื่อกี้ไม่ถึงนะ เอาวอร์ดออกก่อน ต้องไปเติมโตโล่ว่ะ
ที่ตรงนั้นเยอะนะพี่ มีสี่ตัว
เอาเลย ถอย
รับละ
เอลสูไม่ค่อยไม่แม่นนะ บนเยอะนะบนปิดเยอะนะ
ยุยขึ้นไปนะพี่บนเยอะ
เติมบนดีกว่า
เดอก็ไปกบก็ไป
หลัง เยอะว่ะสี่ตัวเพนเมนตีเลย
สวย
ไปได้หมด เดี๋ยวพุ่งมาแหละ
กินไม่โดน
กบกบเห็นป่ะเมนเห็นกบเปล่า เมนเห็นกบเปล่า ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
ป้อมกลางป้อมกลาง
ว่ะ
กบมันไปไหนวะ
ฝากเก็บบนนี้ครับ
กบมันหายเฉยเลย เดินไล่กบมาเมื่อกี้
แครี่ครับมาเอาแวนกัดมาเอาคลิปแล้ว
กบหายจ้อย ให้ผมวัดกับเอลสูไหวเปล่าวะ
เดี๋ยวโซนให้
บัตไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหววะเอลซูมันแรง
ลงล่างหมดเลยนะ ล่างหมดนะลงล่างเยอะนะถอยเลยถอยเลย
ใช่พี่ล่างเยอะ
ล่างสี่ล่างสี่
ผมไม่น่าไหวกับเอลซูอะ
ไปกลางไปกลางกบมา
หนูกันกลางก่อนได้ไหม
ไม่มีล้างนะ
มันมีแข่งด้วย ถ้าเสียจังหวะ เราก็น่าจะแพ้มันเลยโดนมันยิงฟรียาวๆมัน
พี่เอาเลือดเลยครับเอาเลือดเลย
เอสุอยู่กลางนะ
มีแข่งด้วยเมื่อกี้ ไม่เข้าไม่เสี่ยงด้วย
มาสองละ กลางสองละ
ปั่นไม่โดนมาเมื่อกี้
เอสุลงไปนะพี่
โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกเฉย โอเค
ส่วนผมก็ได้
สู้กับแฮตทริกต่อ
เราคิดวันเดี๋ยวเข้าให้
สวย ตายห้าเลยวะ
ตายว่ะ ไปแล้วถอยแล้ว
ขนาดเครื่องแหลกกะเนี่ย
พี่
ขนาดเครื่องแหลกกะเนี่ยไม่อยากจะโม้
ไปโอ้ my god
ขนาดเครื่องแหลกกะเนี่ย
บัฟฟ้าบัฟฟ้า เมดมาฟ้าเมด
ผมขึ้นดาบแดงเลย
บัฟฟ้า
เมดเขาไม่น่ากลัวเท่าไหร่
โอ้ยพี่กบมา
ได้ไหม เออก็ได้ครับ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว ถอยแล้วนะ
มาล้างละ
ลงไปเล่นด้วยดีกว่า
จบไม่ทัน ถอยถอยเยอะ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  อันติแล้วนะ ติแล้ว น่าจะได้หมด
6 5 4 3โอ้โหไม่ทันแม่งเอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเพนสวย โหเพนเล่นดีมากเกมนี้ เอ้าเหี้ยโดนชัตดาว
เอากลางว่าพี่ ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ดันเลนก็ได้ครับบัฟฟ้ามันเกิดไอ้บัฟแดงมันเกิดนะ ให้เมดไปช่วยเติมก็ได้ ไม่ไหวก็ถอย ไปดันล่าง
รีก่อนดีกว่า รีตรงนี้ก็เสี่ยงอยู่นะ กูว่าแล้ว
เชียร์โคตรแรง
รีตรงนี้ก็เสี่ยงอยู่นะบร เรียบร้อย
เห็นได้ไงวะ
กบมากบมากบมาเยอะมาเยอะมาเยอะให้เตะ
หมดคำสิบอ
พี่ลงก่อนลงก่อนลงมาก่อน
รีตรงนี้ก็เสี่ยงอยู่นะแปะ โดนเลย
เอาเลยเอาเลย
ไป ไปแล้ว
โดดทุ่ม3โอ้โหเพนแม่นจริงจังหวะนี้เพนเข้าสวย
เป็นอันติ
โอ้โหสวยจัด โอ้โหสวยอยู่ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ เฮ้ยสวยอยู่ยังสวยอยู่ก็โอเค ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่นะฮะ ยังสวยอยู่ก็โอเค
กลางหมดแล้วพี่
ติดเอาเลยครับ เมย์มาคลิปว่าเมย์ มาคลิปว่าโซนให้มัน
ยังสวยอยู่
ฟ้าฟ้ามันเกิด
เดี๋ยวต้องไปโซโล่
เยอะๆนะพี่กบไปพี่เยอะเยอะ
เยอะสี่ตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้
โอ้ไม่เอยตายอยู่ แห้งซะ
มันฟิกมันฟิก วันเดอร์ฟิกนะ
ไปแล้วจู
เอาพี่เอากลางบ้างพี่เอากลางบ้าง
เอากลางเอากลาง อันตี7 วิ มีล้างนะ
พี่ 7 วิมีอันติเหมือนกัน
บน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 
เข้าได้ออกไม่ได้วะ เดี๋ยว หามุมเล่นก่อน ผมขอรีก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสุด วันเดอร์ไม่ไหวก็
ปั่นไปโอ้โหช็อตปั่นเมื่อกี้ ถ้าเพนอยู่นะเมื่อกี้โอ้โหจังหวะช็อตปั่นแบบ
ออกสุดเลย
สวยอยู่โอ้โหรวบสอง สยองขวัญ
สวยจัด
ยกคิกซี่
พี่
ไม่รอด เพนเดินไล่
พี่มันวิ่งมันวิ่ง
จังหวะนี้ อุ้ยสวย
สวย
เอลสูยิง
เอลสุฟิกเอลสุฟิกเอลสุ
เอลสูนิดเดียว สวยล้วงหลัง
หมด
วันเดอร์มา
หมดตี้
รอดไหม
มันท่าสองแล้วมันท่าสองแล้วมันท่าสองแล้ว
เอากลางต่อ จังหวะนี้เอ้ยเพนมันเล่นดีอยู่เกมนี้
ล่าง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 ต่อล่างต่อ มันมากลับแล้ว
เอาเป็น อันนี้ว่ะถุงมืออยากเล่น
ถอยเลยก็ได้ครับ
อยากออกซื่อๆนี่แหละ จะตบเมาไม่ใช่ ป่าเล่นดีมากเกมนี้บอกตรง คลิปนี้ให้เป็นคลิปของป่านะฮะ
มาเอา มาเอาคลิปให้มาเอานี่ครับ
ความรักเอาไว้ในหัวใจ
เลเวลแล้วครับเลเวล
มาเพียงไหนฉันก็ไม่ยอมพูดไป
พี่เห็นมันอยู่ตรงเนี้ย แกแต่ไม่รู้เดินมายังนะ
เอ๊ะ
พี่มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันมากลางแล้ว
โอเค โพร อสูรติ
สามแล้วพี่
อ้าวจะมารับซะหน่อย เสร็จ
ไม่ต้องเดิน
ผีหลอกครับผีหลอก
อุ้ยอุ้ยแรงแรง
ดักไหม เรียกมา
ดัก
รับได้
ผีหลอกครับผีหลอก
แครี่เราก็ได้มีไปรีเลย์
ผีหลอกครับผีหลอก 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 อุ้ยอุ้ยยุ้ยเกือบโดนผีหลอก ตรึดตรึด
ฟ้าเกิดแล้วครับ
เอ้ยผมว่าผมไป วิ่ปั่นเกือบได้ เอ้ยสวยตัวโล่จังหวะนี้ ทำดีอีสปอร์ต
ไปก็ได้นะโล
ผมไม่มีอันติว่ะ โอ้โหไม่มีอันติเมื่อกี้ โหถ้ามีอันตินะโอ้ยโดนจ้วงเข้าไปในป้อมซะ
มันก็สุดไป
ตูม โชะสับสองที เออเพนแม่งเก็บหมดเลยว่ะ มาดิจบได้ไหม ยกดิ เพนหลอกมัน เออจบแล้วเนี่ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เพนน่าจะเอ็มว่ะเกมนี้เพนแม่งโคตรโหดเลย โอเคครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะฮะ
ดีลูกดี
โอเคที่3เฮ้ยผมก็เดินเกมไม่แย่นะเกมเนี้ย ดี41ดาวนะฮะ ดู damage โอ้โห damage น้อยนิดมากโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไว้เจอกันคลิปหน้า